บูชาลูกหลานมันใส่แขนไว้หน่อยขอบพระคุณนี่งูใหญ่ออกเลยนะอ่าขอบพระคุณขอบพระคุณตะโกให้บูชาคนรุ่นนี้ปลุกเสกปาติโมกข์ร้อยเก้าอยู่ในตัวใครคำว่าตกต่ำไม่มี ผมบูชาหกปีขอบ้านผมมีบ้านสอง ขอรถผมมีรถไปได้ขับหลายคันผมมีครอบครัวที่มีความสุขอันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวคนไหนบอกเป็นคนจนมีแต่คนดูถูกไม่ใจร้อนนะคุณไม่เดินถอยไปเดี๋ยวผมแจกให้ฟรีคนละเงินบาทหนึ่งสลึงหนึ่งไม่ต้องให้ผมพอหลวงพ่อผมท่านสร้างมาแจกแจกคนจนบูชาแล้วรวยเด้อแจกคนรวยบูชาไปแล้วมีความสุขอันนี้เรื่องจริงแต่ขอร้องนิดนึง ใครได้เหรียญหลวงพ่อรวยจากผมไปขอร้องคุณจะไปลองมีดลองปืนนะ คนไหนอยากลองไม่ลองนั่นนะเมตตาบ้านใครขายของไหมบางคนขายของมาเป็นปีมีแต่นี่มีแต่สินอยากขายดูผมแจกให้นะเรื่องนะเมตตาขายของนี่ดีเรื่องจริงแต่ใจเย็นดูผมโชว์งูเดี๋ยวมันจะชักช้าเสียเวลาผมรู้บางคนยืนดูนั่งดูบ่นผมในใจไม่ใจร้อนไม่เดินถอยมาเอาสิเดี๋ยวรอบนี้ผมแจกให้แต่คุณอย่าดีใจว่าผมจะแจกให้ทุกคนรอบนี้ผมแจกให้สิบกว่าคนสิบกว่าท่านคนไหนว่างยกลงมาแจก แต่ใครได้จากผมไปวันนี้เดี๋ยวฟังผมนิดนึงนะเดี๋ยวเดินออกจากโลกไปหรือไปตรงไหนก็ได้ที่เขามีลอตเตอรี่แบบนี้ขาย ถ้าเชื่อผมเนี่ยลองกำหลวงพ่อรวยกำใส่มือไว้แบบนี้เราไปหยิบไปเสี่ยงลอตเตอรี่ดูสักใบนะมันไม่แน่นะเลขหกตัวอาจจะเรียนอยู่ศรัทธาค่อยยกมือสั่งจองใครยกมือก่อนได้ไหมคนไหนยกมือช้าหมดจะได้ขันเก้าคนเก้าท่าน จะโยนให้องค์ละห้าร้อยองค์ละพันผมก็หาใครไม่ได้แต่ผมเชื่อนะของรวยผมนี่ก็ขี้เหนียวกันนะผมนี่โคตรงกเลย อ่าถ้าไม่งกก็ไม่รวยน้อยล้าเนาะอ่านี่เรื่องจริงนะกว่าจะใช้เงินตัวละบาทนี่อย่างว่าผมนี่คิดแล้วคิดอีกนะอ่ะผมดับทูบเลยเด้ออ่ะได้หลวงพ่อรวยไปก็ขอให้รวยเด้อก็ขอให้รวยก็ขอให้รวยสาธุอันนี้มนต์เนี่ย อีหนูไปไหนมา บูชาลูกหลานมันใส่แขนไว้หน่อยขอบพระคุณนี่งูใหญ่ออกเลยนะอ่าขอบพระคุณขอบพระคุณ อ่าขอบคุณผู้หญิงซ้ายชายขวาเด้ออ่าเป็นอ่าอย่างว่ามันเป็นเคล็ดเป็นเคล็ดอ่านี่ไม่ต้องกลัวปล่อยเข้ามาเลยนะงูผมกำลังหิวอยู่พอดี